หลายปีแล้วมันก็สะอาดสะอางแล้ว
จืดมันก็จืดจางเนาะ
มันเบิดแล้ว
น้องจิมมี่เพิ่นเฮ็ดหยังบ่เฒ่าเดี๋ยวนี้เพิ่นนอนอยู่บ่
นอนแหละ
เล่นโทรศัพท์บ่
เล่นโทรศัพท์
แปลงได้เล่นดีอยู่บ่แบตก็ได้
<laughs> นี่
ไอ้กูเก่าเนาะ
150,000ใครแน่
150,000
แบตพอดี 150,000
โอ้โทรศัพท์เพิ่นรุ่นไหนน่ะน้องจิมมี่น่ะ
โอ้ยจักแหละชัดน้อยๆฉันนี่แหละ ก็บ่ดีบ่ได้ละเนาะ
นี่ นี่
บ่ดีละ
ชื่อ
ค่ะ
น้ำไผน่ะ
นี่น้ำลานนี่
โอ
แสนเดีย้วหนึ่ง <laughs>
เจ้าบ่ชื่อให้น่ะ
เอานั่นแหละ
โอ้
แต่ก็บ่ได้อยากชื่อดอกเนาะ
โดย
และ อันนั้นพอเท่าของเขาจะประตันหลักให้เฮาใน20,000
โดย
ให้ ต่อมาแหละเมื่อใหม่ให้อีน่ะ10,000เป็น30
โดย
มันบ่ได้คือว่าแหละขับขายอะไรกับพ่อแต่ได้กินเนาะ
โดย
เอาเช่พ่อใหญ่เอาจะขาย100,000
อ่า
แล้วก็ยัง70ตัวเองว่าป้านะแม่ไปเบิ่งนู่นเงินนะป้ามึง พอดีเพิ่นเอาว่า
สบายดีสบายดีพี่น้องทางลาวและสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยและก็ต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง พ่อน้องแพทน้อยอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้พ่อน้องแพทก็ได้เดินทางมาอยู่ที่บ้าน ศรีวิไลพี่น้องเนาะกับเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตพี่น้องเนาะ ก็คือมื้อนี้มาพ่อน้องแฝดก็มาหาทางด้านพ่อเฒ่าพายอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ มื้อนั้นก็ได้ยินพ่อเฒ่าพายว่าข้าวสารเราก็หมดเนาะพี่น้องเอ้ยทางด้านพ่อเฒ่าพายก็ ค่อนข้างเราก็ ข้าวเราก็มันยังบ่ทันได้เก็บเกี่ยวว่าซั่นซะพี่น้องเอ้ยพ่อไผก็ได้เอาข้าวสารมาให้เราในมื้อนี้ก็ได้เนาะพี่น้องก็ถุงหนึงถุงน้อยหนึงนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เพื่ออาจจะไว้มาไว้หยัง ก็คือสิได้มาหลายเทื่อเติบอยู่เนาะพี่น้องเพราะว่าเราอยู่สองคนหั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะทางด้านพ่อเฒ่าพายก็ได้ แล้วก็บ่แม่นว่าคน มั่งมีร่ำรวยเนาะทางด้านพ่อเฒ่าพายก็ได้พี่น้องเอ้ยแต่ว่าเราได้ เมีย น้อยเมียเด็กก็เป็นว่าเป็นบุญวาสนาเราบ่อย่างใดก็บ่รู้เนาะพี่น้องก็แล้วแต่ <laughs> อันแต่ละคนสิคิดเนาะพี่น้องเอ้ยเฮาก็บ่ฮู้คือกัน ก็โอเคพี่น้องก็มีแต่เข้าไปติดตามรับชมนำกันทางด้านพ่อเฒ่าพายเนาะพี่น้องเราก็อยู่เฮือนอยู่ซ่านอยู่พี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ได้ไปพี่น้องโอเคพี่น้องเนาะตอนนี้ก็อยู่กับทางด้าน
ถึงลายมือลายเว้นอยู่
ขอตู้พาย
ประตูพายเนาะสบายดีเด้อประตู
อืม
สบายเลย
เนี่ย
โดย
ว่าจะได้เกี่ยว <laughs> ไม่ได้เกี่ยวง่ายแล้วผลแน่นะ
เอ้าข้าวสุกแล้วบ่
เพื่อนว่า เฮ็ดเมียว่ามันนั่นจักช่องใช้มือได้เกี่ยวได้ข่าวเฮาเพราะว่า
โอ้
ได้ถ้าเฮาก็บ่ได้ไปหึงแล้วเนาะ
เข้าให้ทางด้านประตูก่อนพี่น้องเลยเนาะทางประตูพาย เข้าหาโลประตูเอ้ย
มันก็ใส่ถุงขักเนาะ
แม่นอยู่เลย
ขัดซีดมาให้นะ
แม่น
ของให้ตู้พาย
คือ สิได้มาอยู่จักมื้อนี่ประตู
โอ้ยลายมือแล้วเนาะ
สองคนนี่
กินเมื่อละถ้วยว่า
สองคน <laughs> มื้อละถ้วยแต่ใดนี่แหละเนาะประตู
มือละถ้วยได้ ลังเทื่อก็บ่จะกุ้มแรงเนาะแล้วก็
ประมาณหามื้อ
มื้อละโลเนาะบ่บ่อย
ได้ กุ้มอยู่แล้ว
หามื้อหาโล
เมื่อน่ะก็ซื้อนะ
เออ ชื่ออยู่ไส
ร้านเอามาขายแล้วก็
อื
60,000 ว่ะ
ม
ว่า 10 โลว่ามันบ่ฮอดนะบ่ฮอดก็เอาแล้วเนาะเอาว่ะ
อืม
แม่นแม่นแม่น
ย่างไปเฮือนน่ะบ่าวนั่นแหละ
อืม
เพิ่ นว่าเอามันเคยมาขายนะเขามีหงสีมันน่ะ
โดยโดยโดย
เขาก็บ่คักมาแล้วแหละเขาหัวตีนมันนั่นแหละเนาะ
อืม
ขวัดอันนั้นกระเพาะมันนี่เด้
โดย
มาซ่อมใหม่
โดย โดยโดย
หงสีก็หงสีพอคาแล้วแหละแต่กี้ก็ได้
โอ
เอาออก้มาไผบ่ถึงเลยก็เลยอันน้องเคย
เจ้าขายบ่
ลูกก็แล้วของอันตกให้ลูกเนาะ
โอ
ลูกสม้บัติของลูก
หักเฮาแล้วแหละเป็นผู้ค้นคว้าตะกี้เนาะ
อืม
แต่ก่อนตะกี้นั่นนะบ้านเนี่ยเฮาแล้วชื่อก่อนหงสีใหญ่ได้
เจ้าบ่ซื้อก่อนหมู่ โอ้
มาสีก็ได้หั่นแหละเนาะ
อืม
ต่อมาแล้วเลยผิดกันกับลูกกับเต้า บัดเขาให้ว่าชี้มาก็บ่เฮ็ดเฮาเปลี่ยนหงสีน้อยบาดนี้ หงสีน้อยสีแล้วเนาะ ถ้าบ่น้อยแล้วซื้อเอาสองตาวบัดนี้เอาไดน้อยเนาะ
โอ้
สองตาว
โดยโดย
เลยบาดนี้ก็ หลังจากหันแล้ว เลยเมียก็เสียเขาแล้วเอามาออกมานะบาดนี้
อ่า
มาออกมาแล้วมา ไผเนี่ยมันเบิดเด้มันมาสิมันเบิดเนาะ
อ่าไปบ่ถึง
ไผบ่ถึงก็บ่ซื้อหม้อยกใช่ไหมก็บ่แล้วก็แล้วนั่นนี่เขาก็ขายน้องเคยเขาก็
ดำเนินต่อ
น้องเคยดำเนินคำเมื่อเถื่อเขาจะกินเขาบ่ชี้เขาบ่ได้เสียเงินดอก
อืม
เพราะแน่น้องเคยตัวเองเนาะ
แม่นแม่น
ตะกี้เขาของตะกี้มันอยู่ใกล้ได้หลัก
อืม
เนาะไผอยู่กับตัวในวัดน่ะบ่แบกไว้แล้วเจ้าแห้งวุ่นๆเลย
โดย โดย
อันนี้เอามามันเบิดเด่นมันเข้าลายเฮือนเลย
ตะกี้แสดงว่าประตูภายอยู่ในบ้านนี่ก็โอ้จะว่า เป็นเศรษฐีผู้หนึงไปจักตะกี้ รวยกว่าหมู่ไปจัก
ก็ได้ก็พอได้กินอยู่เนาะ <laughs> พอได้อยู่
มีอัน ลงสีขาวก่อนหมู่เด้ รุ่นตะกี้รุ่นยังหายังแห้งเนาะประตูเนาะยังหาเงินหาคำได้
ชื่อก็ชื่อดาวก็แม่นของตาดองเนาะของหมูตะกี้เชี่ยว
อื
แล้วพลานชายก็เอาลูกเรา
ม โอ้
จ่าย10,000 เดียว การนั่นก็มี แต่ส่งหวดนะว่า
อืม
ในนั่นได้ของหมูเนาะ ก็
ช่วงหวดเนาะ
จะเชียงเบิดก็มีอยู่ดอก
โดยตอกคือสั่นแท้ประตู
เพราะ เฮาสิ มันจะได้เกี่ยวประดับเนาะ
โอ้โดย
เกี่ยวประดับแล้วเฮาก็สิมัดแต่สี่กำ
สีกำ อ
พอืดีหาบนะ
ม โดยโดยโดย
มันจะได้หาบขึ้นเทียงพอ
โดย
ตารางเทียงน้องเช้าพอแหละยังบ่ได้ได้แล้วว่าอยู่ เมียถามพ่อเฒ่าว่าสิไหว้ใส่เข่าโย เสียงสะกุมพอแล้วเฮาว่า สิแล้วผ่าผลเนาะ
แม่น
อืม
ตกอยู่เลย
บ้านนี้
เริ่มมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
รถกับเข้ายากในนานะเคยจะได้ปั่น
อ
คำมันบ่แห้งเลืรอเนาะ
มสิฟาดเอาบัดนี้เนาะ
บ่ได้พากับเฮาคะแนนใส่ตารางไว้เนาะ
โอ
บัด้เขาได้เขาบ่ได้เห็นหน้าว่าซั่น
เฮ็ดก็เข้ายากนะ คำ
อืม
บ่แห้งเลยรอ ยามคือกูมือนี่มันบ่แล้วเข่ามันก็ล่มแล้วเนาะโหลด
โดย
โดย
ความหนักมันเท่าใด
ฝนตกมื้อนี้
ดินมันบวมเนาะ
ดินบวม
บ่ได้ไปไสบ่ประตูมื้อนี้
คือสิบ่ได้ไปซะละมันนี่นะ
โอ้ฝนตกเนาะ
<laughs>
วานนี้ได้ไปไสวานนี้
วานนี่อยู่ก็แจก
เป็นแจก
เงินดีเงินแจกบุญ
อ๋อแจกบุญบ้านโน้น
แจกมันโนนวาน
มันโนน
ผู้เพิ่นเชียร์ไปบนหนึ่งกันบ่
เพราะมันไม่ใช่บาท ผู้เชียร์น้ำลังในลานทราย
อืม
มาเพิ่นลืมเสียไปตบเครื่องว่าจะได้เข้าใส่บาทแล้วลืม
โดย
เบิ่งชงตัวนี้เพิ่นลุพขาด มันแตกดูกโอ๊ยบ่ไปจะได้ดอกว่ะ
อ่า
มันมีเครื่องหนุ่ม
<laughs>
ตัวเพิ่นลืมเสีย
เออ
เลย
เห็นนั่น วิทย์บ้านเขาแหละกับพาดบ้านแล้วดอกเฮาน่ะเนาะ
<laughs>
ของมาตามทุ่งนาเด้
โดย
ย่างลัดมา
โดย
ไปเห็นขี้ตมแดงๆติดโอ๊ยมันเลยตบหากระสักกินนี่
อ๋อ
โอ้ยแล้วบ่ได้ไปใส่บาตร
กินข้าวกินน้ำกับหยังจะกับน้องจิมมี่มื้อนี้
อันน่ะปลาแต่มื้อนั่นแหละปลาแห้งเนาะ
อืมกินข้าวกับปลาแห้ง
ซื้อปลาลานเคย
โดยโดย
กับตักแดนลูกหลานมาให้ได้ดอกกำหนึ่ง
ตักแตน อืม
พวกเด็กน้อยนอนอยู่ในนี่แหละ
นอนอยู่ไสอันนี้บ่
พวกนั่นละ
อืม
<laughs> กูไม่ได้มีเงินนะบ่มีก็ยามาเบิ่งตั้งแต่พอสาวโตเฮาอ่ะ
<laughs>
บัดนี้ก็ให้เขาอยู่บ่ได้ซื้อยา
อ๋อพวกในมะเค็ง
บ่จักนั่นบ่เข่งบ่จักยาได้
อืม
มันลุกขุบสุดบ่เนาะ
อืม
พวกนี้
โดยเลย
แต่ว่าหลายอัน
น้องจิมมี่เพิ่นก็อยู่เพื่อนบ่ ฝนตกเนาะบ่ได้ไปไสแล้วเราก็เนาะ
บ่ได้เพราะแม่เพิ่นบ่ได้เกี่ยวเด้
โอ้แม่เพิ่นบ่ได้เกี่ยวข้าว
แม่เกี่ยวมันก็ไปแล้วไปเอาหลานเพิ่นว่า
แต่ละมื้อน่ะเรา
เอาหลาน
ไปเอาหลาน
ไหนงัวแน่แหละควายแน่
จักงัวจักควาย
ของแน่ผูกเนาะ
โดย
อย่างนี้เขาว่า
หากใครอยู่ดอกเดียวนี่ประตูเอ้ยแบบว่า
มันกว้างอยู่
มันสิกว้างไปเรื่อยๆเราไปเกี่ยวเนาะ
แถวนั้นน่ะบ่แต่บ่ได้เกี่ยวมันก็เดินอ้อยเขาเป่าลายได้
มันสิมีบ่อนผูกบ่อนเลี้ยง แม่นๆๆๆสิสำบายอยู่
แม่นแม่นแม่น
สบายแหละ มันแปลนได้หญ้าเนาะ
แม
ตอกสอ่งลักมันก็อิ่มควายก็ได้
น แม่นๆบ่ธรรมดาเด้ทางด้านภาษาไทยเนาะบ่บ่อย
อย่างนี้เพิ่นมาชื่นอ้าว สังเอาว่ะ นึกว่าเจ้าเฮ็ดเวียก
อืม
คำบ่โอ้ย ก็บ่ได้คำมาได้แล้วเพิ่นว่าทั้งงัวทั้งควาย
บ่พายแล้วเว้าดีเด้บ่บ่อย
ทั้งงัวทั้งควายเพิ่นว่า
แล้วเว้าดีเราเป็นคน เฮฮาตลกเฮฮาทางด้านภาษาไทย
<laughs> ว่าลายอันพันอย่างเพิ่นว่าก็แล้วแต่ดอกเฮาว่าเนาะ
แม่น แม่นๆๆ
สองวันนี่ก็บ่ได้ไป เมื่อวานนี่เขาเจ้าบ่ได้เกี่ยวแล้ววะ
อืม
เห็นแต่ซุ่มน้องสาวแล้วไปส่งซอง
โดยโดย
ใหญ่ๆคือสิบ่ได้ไปวาน
โดยโดย
ตะกี้มื้อแจะมื้อโป่งเพิ่นก็ไปเนาะ
แม่น
เห็นน้องสาวแล้วซุ่มสาวกลุ่มไปส่งซอง
แม่นแม่นแม่น
พวกก็จะได้ซอง เฮาน่ะบ่ได้ได้เขาบ่ให้เขาว่าบ่ให้แล้วลาวน่ะ
อืม โดยโดย
เอามาแผ่เอาเนาะ
โดยโดย
ไปตั้งกองบุญแต่ดึกๆกองบุญ3กอง พวก
FC เพิ่นก็มีผู้มักพ่อเฒ่าพายอยู่ได้บ่บ่อย
แม่น
<laughs>
เนาะ
อืม
หากว่าพื้นประเพณีอันบ่อนไปวานนี่สบายได้
ธรรมดาไดเราเว้านี่ เป็นจั่งใด
พวกอันผีพังนี่สบาย
เป็นจั่งใดพ่อเฒ่า
อ้าวแบบว่าเฮาไปแล้วเฮาบ่ได้เก็บบ่ได้หยังมีแต่ไป
ชุด
สู่โลก
โอ้
เขาก็ว่าสบาย แต่แม่นความเขาอ่านไปอ่านมาเนาะ
โดยโดย
แต่ว่าพวกนี้นั่นคือลาวเฮานี่ก็แม่นอยู่ดอก ทั้งเถื่อไปเอาข้าวทาดเนาะ
แม่น
เอามาวัดเพราะว่า นั่นอันนี้บ่ พวกนี้มีแต่พังลูกเดียวได้
อืม
แต่ปูเขาพอละ คำเล่าเทิงกับจู้จู้กระจูด
อืม
นะ
อืม ผู้ช่วยก็ช่วยผู้พังก็พัง
จูอันเคยจูดก็จูด
แม่น
จูพังก็พังไอ้อันละตายจะได้ตายไข่แล้วยังกันพัง
โดยโดยโดย
เพื่อนวานนี่นะ
โดย
ของเขาเจ้าเคยแต่ปูแต่ปูเนาะ
ตะปุตะปู
แต่ปูแต่ปูพอแหละของเขาก็สืบมาแล้วเนาะ
<laughs>
อย่างว่าพวกเราเทิงเขาเจ้านะ
ฟังเอาเด้อพี่น้องตะปุตะปูบ่ได้จักหยังพ่อแพทย์ก็ได้
เขาว่าก็สบายได้
โอ
ก็แม่นความเขาเนาะ
้ โดย
แต่เฮาเนี่ยไปเพื่อจะเก็บดูเพื่อจะยังเพื่อชีหอนเนาะ
แม่น
อันนี้โอ้ย
เก็บลูกต้อนลูก
ไปแล้วก็ตาวแล้วก็เอาปปับโลด
โอ้
ไปแล้วก็ตาวหัวแล้วก็ สูดโลดแหละ
ไวเนาะ
มันไวเด้เขาทำบริเก็บเนาะ
โดยโดยโดย
นี่แต่ว่าไปฮอดตาวเด้อเฮาว่าบอกดิกน้อยเขาเนาะ ผู้ชายนี่มันก็ไม่ยิ่งคือกัน ผู้ชายนี่ หัวอยู่พี่ เวลาอันพระพังนะ
โดย
บ้านนี่บรรทัดไปเก็บดูเขาก็ตาวหัวเข้าบ้าน ไม่ยิ่ง นี่ปิดหน้าขึ้นบ้าน บ้านนี่บาดไปเก็บดูตาวไปหน้าอีกไร
อืม
พูดมาเด้
โดยโดย
ไปก็ว่าตาว ผู้ชายตะกี้น่ะตื่นนอนนอนแล้วไปเลยเนาะไปอันไปหายชนะเพิ่นว่า บ้านนี่ บ้านทับไปเก็บดูก็ตาวขึ้นบ้าน
โอ้
นั่นแล้วไม่ยิ่งก็ เป็นหน้าเข้าบ้านแล้วก็ตาวไปเลยได้บ้านนี่
ดาวไปเลยอีก
ตาวเป็นผู้ชายเพิ่นว่า
อืม โดยโดยโดย
นั่นนะเห็นมันเนาะ
โดย
ก็สบายนี้ก็เจ้า สบายว่าบ่ได้ครัวไรเถือเขาว่า
โดยโดยโดย
หากบ่ได้กระดูก
โดย
พอแต่บ่ได้กระดูก
<laughs> แต่บ่ได้
หักกาคู่มือนี่ก็คือว่าแหละเนาะ
บ่ได้มีไผมาหา บ่พ่อตู้ซุมื้อนี้
บ่ได้พุ่นแล้ว
บ่าวลาวเพิ่นบ่ได้มาบ่
บ่ลาวก็แต่หึงแล้วได้
อืมบ่ค่อยเข้ามาแล้วก็เนาะ
บ่ได้คอยเขา
โอ้
เพิ่นเข้ามาหาพ่อตู้นะ
เฮ้อ
เงียบๆอยู่ช่วงนี้ก็ได้
เงียบอยู่
ไปเอาไม้ตอกอยู่ไสพ่อตู้
โอ้ยผู้นี้แหละตัวรองแหละมาให้
อืม
ตัวเองว่ายาแล้วว่ะพ่อได้1,000 1,000ปลายเดี๋ยวเนาะ
อู้เดี๋ยวไวแท้ คือหาสิเริ่มจักมื้อนั้นได้เป็นพันแล้ว
บ่ตัวโอ้สองสามคนพอ
โอ้ไวดีประตูจักตอก
มันบ่ได้ยากได้จากตอกนะคำลืมได้เนาะ
อืม
เห็นแต่หมู่จักตอกในมือละน้อยเฮาได้มือละพันปลายบ่ได้จักตอกนะ
โอ้ยบ่ธรรมดาแล้วประตูนี่
อ้าว มันก็บ่ได้ยากนะคำเฮาลืมเฮายังได้เนาะ ส่วนพระอาม่าอีกวันนี่
อ๋อ
ว่าอาม่าก็บ่ได้มีอันกอกเด้อเฮาว่าบ่ได้มีเงินเด้อ
อ่า
เราใช้จาก กอกหั้นแล้วไม่ในนาเราหั่นเนาะ
โอ้
เราน่ะ มาจักในบักเข่งมาจักตัวนี้
โอ
จังห้วะลายแล้วบ่ทันบ่มีน้ำมันเลยเว้ยอ้าวเฮาก็บ่มีตัวเองว่ะ
โดยโดยโดย
แต่ว่านนี่ก็มีเงิน10 20,000หนึ่งโมบุญเขาเจ้าว่า เจ้า
โดย
มาก ว่านตัวบ่ให้พวกกี้คงบ่มีเนาะ <laughs> แล้วก็สิอยากกอกก็แหละ
โดย
ผู้ยังแช่ไว้อยู่เนี่ยนะ
อื
อืม
ยังได้อยู่เจ้าเจ็บเป็นพันบ่ไปแล้วอันผ้าแต่แช่
ม
มันยังแห้งเนาะ
โดย
โดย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 
พอเรามาแต่เมื่อคืนนี่ตัวเองบ่ได้จักไปเจ้าวานนี่จังน้อยนั่นแหละ
โดย
จักเผยไว้สิก็บ่เป็นหยังดอกจังนั้น
แม่นแม่นเราตากไว้มันก็บ่ขึ้นศาล
เผยไว้นั่นแหละบ่เป็นสาร
ตอกก็ได้
แต่ว่าแล้วนี่แหละสิเอามาหลีก
โดย
เราเป็นคนอารมณ์ดีคำคันทางด้านภาษาไทย
แม่น แม่น
เนาะบ่บ่อย
แม่น
อืมพอแล้วเราจั่งได้เมียส่ำน้อย <laughs> เนาะบ่บ่อย
ระวังว่าผลนี่เนาะ
แม่น มื้อนี้คือสิลิ้นเบิดมื้อเลย
มียังมีคนว่าอยากมาแต่งกับพ่อเฒ่าไพเด้อพ่อเฒ่าไพสิเอาบ่ มี FC เพิ่นว่ามานะ พายพ่อเฒ่าไพสิว่าเท่าใดเพิ่นว่า
<laughs>
พ่อเฒ่าไพเป็นคนอารมณ์ดีนะ
มาแต่งเอาพอตู้พายนี่นะ
แม่น
โอ้
อยากมาแต่งกับพ่อเฒ่าไพโดได้เพิ่นว่านะ หากแต่ว่าอายุเพิ่นหลายเติบแล้วอายุเพิ่นก็50พู้นเด้อพ่อเฒ่าไพ
โอ้
พ่อเฒ่าไพ สิเอาบ่
ว้าย
คันลองพ่อเฒ่าไพสิเว้าเท่าใดเพิ่นว่า
เรา
<laughs> จังว่าจะเว่าพิลึกแท้เนาะ มันยิ่งแต่งกับผู้ชายนี่โธ่
บ่ธรรมดาเด้
อ่านเพื่อกระยอกไปนั่นแหละเพิ่นหยอก
เออ เพิ่นก็เว้าหยอกพ่อตู้พายนั่นแหละเนาะเพิ่นก็สิหยอกนั่นแหละ
หยอกนั่นแหละ
ไปถามพ่อตู้พายแหน่เด้อเพิ่นว่าเว้าหยอกแล้วแน่เพิ่นว่า
คืออัน พวกอันลูกหลานบ้านพี่นี่แหละเนาะมื้อน่ะ
โดย
เลย
โอ้ย คอแล้วคือฮอดหมดเจ้าอยู่ได้แน่ๆเป็นบ่ห้ามพม่ายังสิเอาอยู่ได้ว่ะแต่กับพวกเด็กคือหมู่เจ้าเลยแหละเนาะ
เอ้า โดยบ่ธรรมดาเด้เนาะบ่บ่อยเนาะพ่อตู้พาย
<laughs> ซุ่มเบาเล่าพวกเบาเล่าพาเพิ่นเช่าถ่าเมื่อเฮาไปแจกเขาเนี่ยเนาะ
โดยโดยโดย
โอ้ยเฮาว่าจะเอาเฮาไปสร้างคำเพิ่นมีไปสร้างไหว้คนอารมณ์ดีกับเจ้าอ่ะ
โอ้ยธรรมดาเด้เนาะ
<laughs>
แต่พ่อเฒ่าพายชะนีแรงจริงๆ
แต่ ก็ว่าหยอกเขาจะเฉยแล้วเขาก็หยอกแหละเนาะคนมันคนหยอกกันก็ดีแหละ
เนาะบ่อย โดย แม่นแม่นแม่น
โดยโดยโดย
เห็นกัน
ยังดีเด้เนาะประตูไปพุ่นไปพี่ห้องถามกันเนาะประตูเนาะ
มันยิง 3-4 คน ทีนี้ของอันเบาเล่าพาเพลินกันอยู่ในหันเนาะ
โอ้
เพิ่นท่าเฮาเด้
โดยเพิ่นบ่ได้มาบ่เดี๋ยวนี้บ่รับว่าเพิ่น
แล้วก็ บ่
ก็สิยากแหละเนาะ
ติดนักแหละ
อืม
บ่แล้วจังเว้าแล้วเสียก่อนจะเว้าพื้นให้ฟัง
อืม โดยโดย
โดย
บ่ได้มาแล้วบ่มาแล้วมื้อชื่นนี่ว่า
มีชื่นมาบ่
มาแล้วก็ทางนางพวกผู้ชะพวกนี้ว่าพ่อใหญ่ มารอพระเพิ่นบ่ได้แวบ่นะจะเฮาไปเฮาเข้าบ้านโน้นกันบ่หรือหยังเฮาเข้าไปกวดกอ้งบุญ
โอ โดย
อันละมานะ มาแล้วว่าชื่ออัน นาข้าวเปียกให้เฮากินว่ะคนละถ้วย
อืม
มันว่าเลี้ยวหาเจ้าบ่เห็นบ่ว่าอ้าวเฮาเข้าบ้านโน้นแม่นแล้วแต่ก็ว่าจักแวอยู่
อืม โดย
เข้าไปลูกหลานโทรไปนะไปกวดกองบุญ
อืม
ไปกวดเบิ่งก็บ่ครบมาลีได้เขาก็บ่จัก
มันเป็นจั่งใดเป็นจั่งใดพ่อตู้
อ้าว นาคก็บ่ได้มีซองกองเฮาอ่ะ
อา
บ้านนี่คันตลบัดก็บ่มีแต่ว่าได้
อืม
ขึ้นมาได้ตัวนี้มันบ่ได้ได้หายากได้ มันต้องเขาเฮ็ดมากับกองบุญโลดได้ตัว power นี่
อืม
ตัวนั้นแหละจุดหนัก กองบุญนั่นน่ะหนึ่งตัวนั้นผ้าคันตลบัดแล้วก็สองผ้าชุ่มเนาะ
โดย
พวกนั้นมันหนักได้มันแพงเนาะนั่นแหละ
โดยโดยโดย
ถ้าบ่มีตัวนั้นแหละก็ ตั้งบ่ได้แล้วหาว่าเฮ็ดไป เขาก็แล่นไป หาพระเจ้าของขายเห็นเด้
อืม
ครับจำว่าของเก่าแล้วมันเท่าได้ทอดแล้วล่ะเนาะ
โดยโดย
มาเฮ็ดใหม่เอา
โดย
ผู้มือนี่มันคนมันบ่มีคำมีลีก็แม่นแล้วบ่เอาใหม่โลด
ชื่อใหม่โลด
ชื่อใหม่น่ะครบเบิด
แม่น
คำว่าชื่อฮอด15 16,000น่ะว่ามีฮอด หม้อหุงข้าวมีพัดลมบ่แล้วเนาะก็มาครบเด้
อื มชุดหนึ่งกองบุญนี่มี15 16,000เพิ่นบอกประตู
เอ้าบอกเขาเฮ็ด
โอ
เอ้า
้
มี20,000บ่แล
แพงเติบเนาะบ่บ่อยเนาะ
เอ้ากะแพงเนาะแพงก็ว่าเขา
อื ม
พัดลมก็มีตู้ หม้อหุงข้าวช่างนะมีเบิดนะ
ครบทุกอย่าง
ตัวอย่างเขาก็ไล่จะหันแหละ
โดยครบก็เพราะว่าหลายอย่างเนาะ
กับเครื่องมันก็บ่หลายดอกเนาะบัดนี้เม้งก็มีแล้วมันยังก็มีเบิด
โดย
เขามา
โดย
คือเฮาเฮ็ดน้ำเมียเฮาเขามาตั้งให้เราได้
โดยโดยโดย
เม้งก็เม้งอันผับนั่นเด้
อืม
แม่ว่าเขามาตั้งให้รถอันนั้นบ่แพง
โดย
8,000เฮาซื้อจนนะ
โดยโดยโดย
มันกอง8,000 ไปเบิ่งได้อยู่ชิโนก็ว่า
โดย
8,000 ก็มีบ่เขาเฮ็ด บ้านนี้ได้รถโทรใส่อัน ผู้นี้ 8,000 บ่ได้ขนมนะพ่อใหญ่ถ้าบ่ได้ขนมนะยาก่อนจะเอาอยู่ชิโนตัวเองว่ะ
โดย โดยโดยโดย
ชิโนเขาเติมขนมปิดนึงได้เพิ่นก็เขาจะขายอยู่แล้วเนาะ
แม่น
แม่น
มันจะมีเป็นสั่งอันมอน6หน่วยมอน12หน่วยอย่างไรนะ
โดย
มอนนี่ไม่ได้12หน่วย
อืมเท่าไรมันเจ้าชื่อนะ 8,000
8,000 ต่ออันของกอง8เนาะ
โดย
ไปเบิ่งชิโนตัว8ก็มีได้ขนมช่องปิดเราอ่ะ
อ่า
โทษที่เพิ่นว่าบ่ได้ มันบ่ได้ละยาเลิกตัวเองว่าเฮาจะเอาอยู่ชิโนโอ้ยได้เพราะว่าเห็นแล้วเฮาว่าคนเนาะ
เออแม่นๆ
กอง15ก็มีกูมือเนี่ย
อืม
มาแล้วโลด
โดย
แล้วเม่งยังมีเบิดเนาะครบมาแล้ว มากับมิตรตั้งเขาโลดแหละ อันนี้นี่กูมือนี่บ่มีแล้วไผก็บ่มีเนาะ
โดย แม่นๆๆ
ก็มาใหม่ใหม่แล้วมามั่งใหม่เฮ็ดใหม่แล้วแก้ไผ่แก้หยังมัดใหม่
โดยโดยโดย
เป็นกองใหม่
ลือเอามันนะตัวเก่า
เลิกเอาเบิดแล้วไผ่ยังเทียนมาก็ได้
ลื้อหมด อืม
มันจะแน่นั่น1,300 1,400นี่แหล้ว
แบบในวัดนี่บ่มีบ่แบบว่า
มี ในวัดนี่ก็ เขาก็เอากองหนึ่ง มาเนี่ยเอาคนแต้มาส่งชีวิไลเอาชีวิไลส่งพระหัน
โอ
เปลี่ยนสลับกั้นนะ
โดยโดยโดย
คำชื่อขาดแล้วเพิ่นบ่ให้เค้นให้ผู้เก่าได้
โดย
คำบูชาน่ะให้เพื่อนคืนแล้ว บูชาถ้าบ่มีเนาะ400-500เนี่ยนะ
อืม โดยโดย
แล้วก็ส่งคืนอันนี้ชื่อขาด แล้วก็เค้นผู้ใหม่
โดย โดย
แน่นั่น
แล้วแต่ผู้ใหม่สิไปเห็นหยังก็แล้วแต่
แล้วแต่นะ มันแน่นั่นนะ
โดย
เรื่องอันนั้นจังว่า เฮ็ดบุญนี่ก็ นักเติมอยู่หั่นแหล้ว
แม่นแม่น
โดย
คำมันเว้าในอันผูกในมัดมันนี่วาดนี่ก็ยังบ่เต็มบ่ได้นี่ บ่เต็มยังบ่เต็มได้ในคู่แต่3องค์
โดย
ธรรมดาบ่ได้4องค์ เอาเฮ็ดกองบุญน่ะได้
บ่ครับ
4และ 4ชาวเมงนี่เนาะ
แม่น แม่น
คำจัวนี่บ่หลายเพิ่นว่าจัวไม่ได้ซื้อชิ้นชิปนึง
โดยสี่เสาเม็ง
4ชาวเมง
เงินในเต็มเม็งนี่ประตูเคยได้บ่เคยเอาอยู่บ่
อันใด
เงินในเต็มเม็ง
ลังเทื่อก็โอ้บ่ได้ชูเอาแต่เขาให้เอาจะได้
โอ
บ่ให้เนี่ยคู่ก็ได้ก็จะว่าไทเฮือนก็เอา
้ แม่น
บูชานะ
แม่นแม่น
ลังเทื่อก็ โชคมานก็มีแล้วเนาะ
แม่นแม่นแม่น
จังว่าได้เงินมื้อน่ะยังบ่ได้ซื้อเลขนี่จังว่ามันจะออกมาจาก
เงินมาแต่ไส
มื้อไปแจกกันเด้
ได้เก็บเงินบ่
เงินเขาเจ้าหวานได้
อื
ทางเขาเจ้าน่ะหวานเขาตอกแตกอีกในเฮือนน่ะ
ม โอ
แต่เฮาน่ะบ่เคยมีแต่หวานเป็นประชาแล้ว
้ โดย
เขาเฮ็ดข้าวพันก้อนอีก ตอนเสียนถวายทานน่ะ
โดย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 
เดี๋ยวเก็บมา ใบหนึ่งมาเบิ่งเลข มาชื่อสินั่นแหละมื้อนี้
โดย
บูชาไว้อยู่หั่นแหละ
โดย
แต่ว่าสิออกมาจังแหละมื้อหน้า
<laughs>
มันออกไปหมดแล้วบ่แจ๊ก
เนี่ยแล้วมันออกเลยแหละเนาะ
ในร้านประตูก็
มื้อนั้น
เรามักใส่ผ้าสโลงเนาะ
อืม
ใส่สบายบ่ประตู
สบายเลย
นุ่งสบายเนาะ
เคยนุ่งนะ
อืม
คำ ไปป่าไปดอนกับยาดอก
กันต้องพาเดี๋ยวนี้ไปรถเลย
มาเฮือน <laughs> หานุ่งส่งแล้วไปเนาะ อันนี้อยู่ที่จะนุ่งแน่ๆนี่แหละ
โดย อยู่ในเฮือนในชานแหละนุ่งผ้าสโลง
มันสบายเด้ มันก็บ่นักบ่ยังนี่เนาะ
อืม โดย
สโลงหลวงพ่อบ่
<laughs> บ่แล้ว
ของผู้เฒ่าเพิ่นนี่แหละเพิ่น
ของชื่อเด้ออันนี้นะ
ผู้เฒ่าเพิ่นมักใส่
อันนี้คือจะแม่นผ้าเขมรผืนเนี่ย
เขมรบ่โอ้
พวกเขมรแหละสุเฮ็ด ตะกี้เนี่ย
อืม
มันยังก็เขาเอิ้นชื่อนะ ประเทศสังก็เขมรนั่นนะ
โดย
กัมพูเชีย
กัมพูเชีย แต่กี้น่ะบ่ได้ว่าอะไร หมู่10หมู่20นั่นมาขายเครื่องได้
โอ
แบบมาผ้าใหญ่ๆแล้วก็
้
พกแล้วก็ผ้าซ้อนแรงได้พวก
อืม
กัมพูเชียนี่
เลย
เป็นหมู่10หมู่20มาได้มาขายแต่ละบ้านนะ
โอ
เป็นแพยืด้ ผ้าดำเงาๆนี่นะเพื่อผับเครื่องใส่เนาะ
โดยโดยโดย
แม่น
มีแต่ ผ้าซ้อนแรงนู่นแหละ
เลย
เขาเจ้าหาเงินนะ พอแนวก็ว่านั่นมันก็ต่อแผ่นกันเนาะ
โดยโดย
เลย
จำอันนะ ต่อแผ่นกันแล้ว เขมรกับลาวเฮา
แม่นมันต่อภาคใต้นี่แหละว่า
ปากใต้ไปแล้ว
แม่น
ไปช้างเขาเจ้าเอิ้นดินไปช้าง ต่อเขต
ที่ บ่แม่นต่อเขตอีหยังวะ
ฮะเบิ่ง
ที่แบบมี
ดงกะเลียง ดงกะเดียงบ้านดงกะ
แม่นแม่น
ลงกระเดียง
เดียง เขาคนเรา
เขาเฮ็ดสะพานอยู่แล้วว่าตอนนี้
สะพานก็มีแล้วเนาะปักซีมันก็มีคือกัน
แม่น
เขาสร้างติดกับเขมร
อันนั้น
แถวแถวต้นไม้ดีๆยืนต้น
พวกอัน
ในกลางแม่น้ำของ
แม่น
นั่นนะ
ต้น
ลีพีหั่นนะ
เขาเอาขึ้นได้นะ
คน ต้น
แม่น
ต้นอันตะเคียนบ่
บ่
ต้นอีสัง
กกหา ช่าง
ก็งบ
มันจะลืมก็ลืม ช่าง
ลืมชื่อแล้ว
ไม่ มันนี่โคตร
เออไม่มันนี่โคตร
แม่น
เขาขึ้นแล้ว
อ่า
เขาเอาขึ้นแล้วได้
ตะกี้นกที่มักจับบ่
ว่าจังว่าแล้วก็ไม่มันนี่โคตรเนาะ
อยู่ในอันอยู่กลางน้ำมันบ่
อยู่กลางน้ำเอาขึ้นแล้วเนี่ย
ห่างมันยังเด้
ยังบ่
จักแล้ว
เขาเอาขึ้นเป็นอนุรักษ์อยู่ใช้แล้วเนี่ยบางคนเบิ่งจะเว้าบ่
โอ้
ตะกี้เพิ่นว่าคำว่าความหนึ่งนะกก ของพญาอินทร์เนาะก็ไม่มันนี่โคตรอยู่กับตัวกลางคลอง
ไม่มันนี่โคตร
แต่อันพญาบ่เห็นดอกเห็นแต่ในรูปเงาในสมัยนั้นเนาะ
อืม
อันสมัยอันเฮาบ่ทันเกิดเพิ่นก็
ภูเขาพญาอินทร์
เพิ่นเว้าว่า พลังนะมันได้เฮ็ดเขื่อน
โดย
มันหาเฮ็ดบ่ได้ตายหลาย
มันเป็นยังไงบ่เป็นยังไง
มันบ่แม่นว่าเข็ด มันน้ำแห้ง
โอ้
คำไม่เฮ็ดเขื่อนตัวนี้ได้นี่30ประเทศในใต้เขื่อนเดียวนี่แล้ว
อืม
ไทยลาวก็บอกนี่เขมรก็ยังนี่ มันเฮ็ดบ่ได้มันลงไปบ่ได้มันน้ำแห้งมันบ่อยู่
แม่นน้ำมันโตนแห้ง
น้ำนะ
อืม
คำขี่ กับปั่นไปก็โอ๊ยแต่นี่ ปาชิโนนี่ได้จอดไว้แล้วอยู่พี่ไปใกล้บ่ได้ได้
มันแห้งเนาะ
มันแห้งเขาก็มือนี่เพิ่นบ่ให้เอิ้นว่าลีผีคอนไผเพ่ง
ตอนพอเพ็ง
เพิ่นเปลี่ยนใหม่ <laughs> แต่กี้น่ะมีแต่ว่าลีผีลีผีมันเป็นหินมันก็คือลีแหละเนาะ
แม่นเป็นหินเป็น
อืม
มันแบบกับแกล้งกระเบาเฮาเลยแหละ
ซ่องๆ
โดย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 
แกล้งกระเบาเฮากะได้สิได้หาได้ใช้ยังฉ่ำนี่เนาะ
แม่น
อืม
แต่ปันน่ะพอล้มก็ปั่นนี่แหละ
โดย
อันหน้าท้ายบ่เก่งเบ้นหน้าความอยู่เรื่อยบอกว่านั่นก็มีแต่หินสองข้างเนาะ
<chuckles>
ปีหน้าก็ตัวเองอยู่ในแก่งกับเบาพังนะ
โดยโดยโดย
เบิ่งบ่จัก ตุ๊ดกยาพูดน้องอยู่แล้วเนาะ
<laughs> โดยโดย
เขาคงตำหิน
โดย
ตัวเขาว่าเอิ้นว่านายค่ายบ่เก่ง
<laughs> โดยโดย
อันนี้คืออันละครประเพงไง
โดยประวัติของนครประเพ็งเนาะ
แม่น
ตุกเป้าก็เอ้าจังได๋บ่บ่อยเฮาก็
มันก็ไม่บ่มีโคตร
คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ย
แม่นยาวสมควรน่ะได้นางโอลมกับประตูก็ได้เนาะพี่น้องเอ้ย
ก็แม่น แม่น
มีแต่ใบกระชาก มันไม่มีใบได้ยามใดก็ได้
โดยโดย โดยโดย
แม่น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 
มีแต่งาเลยแหละจะตายบ่ตายทางแนวนั้นก็จะว่า
โดยแม่นแม่น
บ่เอาขึ้นแล้วเนี่ยเลย
โอเคโอเค
โดยโดยจังไดก็สิขอตัวลาก่อนเนาะบ่บ่อยเนาะจังไดก็ได้
แม่นขอตัวลาลงก่อนพี่น้องเอ้ย
ก็อยู่ดีมีแฮงจังไดก็สู้ๆเด้อประตูเด้อเป็นกำลังใจให้ทางประตูเพิ่นแหละ
สู้แล้ว
เป็นกำลังใจให้น้องประตูโดยโดย
จะน้อยก็ไปเกี่ยวข้าวแล้วเนาะ
โดยโดยโดยมันแดดก็ไปเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเนาะประตูเนาะ
มันแดดมันแดดบาดนี้ได้ง่ายได้บาดนี้
โดยโดย
มันแดดได้ง่ายแหละ
โดยสบายดีสบาย
โดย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 
สบายดี
ดี